แน่นอนค่ะสั่งไปเลยซื้อไปเลย
อาครับ
เพราะว่าเป็นของไทยที่
อา
ทำมาตั้งใจทำค่ะใน SME ทีเด็ดของเราวันนี้มีสินค้าดีๆอะไรมาให้ได้เลือกซื้อกันไปชมกันค่ะ
เออ ครับ อืม
สวัสดีครับเจ้าไรเดอร์แจ็คไรเดอร์และนี่คือ SME ทีเด็ดแน่นอนครับวันนี้สินค้าทีเด็ดของเราคุยอีกนิดนึงก็แล้วกันครับอยู่บนสมมติฐานที่ว่ากระวานของดีเมืองจันทร์เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างแหม่น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับแต่ก่อนอื่นครับเราไปฟังผู้บริหารนะครับพูดถึงเรื่องของ SME และตลาดออนไลน์มีความเกี่ยวข้องและน่าสนใจอย่างไรไปชมครับ
ในเรื่องของการเข้าไปเสริมสร้างให้ผู้ประกอบการสามารถดึงคอนเทนต์หรืออัตลักษณ์ที่สำคัญได้ ผมว่าพวกนี้เป็นเรื่องของการฝึกฝน แต่ต้องมีผู้แนะนำที่จะทำให้เข้าใจ เรียนรู้แล้วก็ดึงตัวสาระสำคัญ บางทีรู้แล้วครับสำคัญที่สุดก็คือต้องเอามาเขียนได้ นำเสนอได้ทั้งอาจจะเป็นรูปข้อความ หรือนำเสนอในรูปของการเป็นรูปภาพ ถ้าผู้ประกอบการไม่สามารถเข้าแบบแรกได้เมื่อสักครู่นะครับ ปีนี้เราก็มีการพัฒนานะครับเรื่องของการให้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์นะครับจริงๆสสวมีระบบเรียนออนไลน์ที่เราเรียกว่า Academy สามหกห้า นะครับก็คือเรียนได้ สามร้อยหกสิบห้า วันนั้นท่านสะดวกตอนไหนเปิดเข้ามาดูเรียนรู้ได้ตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เข้ามาช่วย ก็ถ้าท่านใดไม่มีเวลาใดเวลาที่กำหนดไว้ ก็สามารถเข้าเรียนผ่านออนไลน์ได้ด้วยครับ
สินค้าที่เด็ดใน SME ทีเด็ดวันนี้ครับแจ็คไรเดอร์ขอนำเสนอครับกาแฟกระวานนี่มาพร้อมกับกาแฟพันธุ์โรบัสต้าคั่วเข้มครับได้กลิ่นหอมสุดๆครับแต่คาเฟอีนต่ำครับนี่คือของดีของเด็ดกาแฟกระวานมุมพอดีครับย้ำอีกทีนะฮะว่ากระวานนี่เป็นของดีของเมืองจันทร์ครับเพราะได้มาจากเทือกเขาสอยดาวจันทบุรีที่เป็นป่าดิบชื้นทำให้กระวานของที่นี่เนี่ยนะฮะอุดมไปด้วยน้ำมันที่มีกลิ่นหอมครับและได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นกระวานที่ดีที่สุดในประเทศไทยแถมยังหายากและมีราคาแพงเพราะว่าหนึ่งปีคุณจะเก็บกระวานได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อทั้งสองอย่างครับกาแฟกับกระวานมารวมกันครับจึงได้กาแฟที่มีเอกลักษณ์มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับกาแฟกระวานมุมพอดีครับหนึ่งกล่องมีหกซองครับจำหน่ายกันในราคาสองร้อยห้าสิบบาทย้ำอีกทีสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนอกจากนั้นครับกระวานยังสามารถทำเป็นน้ำมันเหลืองได้ด้วยครับนี่เลยฮะน้ำมันเหลืองกระวานอโรมาครับใช้กระวานแทนระกำครับทำให้เราไม่แสบผิวด้วยใครสนใจติดต่อได้ช่องทางเดียวกันเลยนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือที่ Facebook มุมพอดีนั่นเองครับนี่คือสินค้าทีเด็ดใน SME ทีเด็ดวันนี้และคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับไปติดตามเรื่องราวดีๆของ SME กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ของสสว ดับเบิลยู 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 ดอท SME ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือคลิกที่ Facebook ครับ แล้ว search หาสสวของเราได้เลยนะครับ กิจกรรมดีๆเพื่อ SME มีอยู่เพียบสำหรับวันนี้หมดเวลาของแจ็คไรเดอร์เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ